ปัจจุบันนี้นะคะคนหันมาสนใจแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพสตรีหรือว่าคุณสุภาพบุรุษก็ด้วยเหมือนกันนะคะและปัจจุบันก็มีเวชสำอางต่างๆที่ผลิตขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยได้เลือกใช้เลือกสรรกันมากมายเลยละค่ะแต่จะมีสักกี่ประเภทคะที่ได้ผลจริงๆแล้วก็มีประสิทธิภาพดีจริงๆค่ะวันนี้นะคะไอมีบริษัทบริษัทหนึ่งค่ะเขาผลิตเวชสำอางที่เรียกได้ว่าได้รับมาตรฐานสากลแต่เป็นในแบรนด์ของเราเองค่ะวันนี้นะคะไอได้รับเกียรติจากดรเจษฎาลีลากิจกุลที่ปรึกษาบริษัทไฮสกินประเทศไทยจำกัดนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วล่ะค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะดรเจษฎา
ั บสวัสดีครับ
ค่ะอยากจะให้บอกถึงความเป็นมาเป็นไปของบริษัทไฮสกินสักนิดนึงค่ะ
อ๋อครับผมบริษัทไฮสกินนะครับเป็นบริษัทที่ตั้งมาด้วย มุมมองของความคิดที่อยากจะทำ ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับระดับ
ค่ะ
world class นะครับที่เอาวัตถุดิบนะครับนำเข้าจากต่างประเทศหมดเลยเพื่อให้ได้มาซึ่งสารสกัดที่สำคัญพอเราใช้มีการเปลี่ยนแปลงจริง
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ
และที่สำคัญต้องไม่เกิดอันตรายกับผู้บริโภคบางคนแบบว่าพูด
อืม
half truth ว่าดีแต่ไม่บอกว่าอีก3เดือน6เดือนเนี่ยหน้าเราจะพังหรือเปล่านี่
อืมค่ะ
แต่เราจะบอกให้นะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่1ใช้แล้วมีการเปลี่ยนแปลง
อ๋
2ใช้แล้วเนี่ยไม่มีอันตรายและมีผลข้างเคียง
อ ค่ะ
เห็นไหมครับน้องที่บอกว่ามีข่าวว่าทำไมใช้ผลิตภัณฑ์ปั๊บขาว3อาทิตย์
ค่ะ
พอหลังจากนั้นน่ะหน้าดำไปอีก3 ปี
อืมผิวไหม้ผิวลอก
หรือหน้าไวกับแสงมีโฆษณามากมายใช้ผลิตภัณฑ์แก้ฝ้าแต่ทำไมใช้ฝ้ายิ่งขึ้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หน้าไปยิ่งไปโดนแดดยิ่งแสบยิ่งร้อนเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เหล่านั้นไปทำลายฟิล์มเคลือบผิวเพราะฉะนั้นฟิล์มเคลือบผิวนะที่ทำลายก็ไปทำลายผิวเราด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
หน้าขาวจริงเป็นด่างขาวอนาคตแล้วก็หน้าก็เป็นผดเป็นผื่นขึ้นมางั้นผลิตภัณฑ์เหล่านั้นนะพูดเรียก
ค่ะ
half truth ครึ่งเรื่อง
ค่ะ อ๋อ
พูดไม่หมดว่าใช้แล้วดีแต่จะดีระยะยาวหรือไม่นะครับไม่ได้บอกแต่ของเราตอบโจทย์ได้เลยครับใช้วันนี้แล้วเขาเรียกว่าต่อเนื่องไปอีก10
ค่ะ อ๋อ
20 ปี 30 ปีก็ยังดูดีนะครับ
อ๋อคือ
อันนี้เราเน้นเรื่องความแบบว่า
ค่ะ
ใช้แล้วเนี่ยเห็นผลแล้วไม่มีอันตรายต่อผู้บริโภค
ค่ะ อ๋อคือไฮสกินเนี่ยเรียกได้ว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนคือเน้นการผลิตผลิตภัณฑ์ที่
อืม
มีประสิทธิภาพจริงๆใช้ได้ผลจริงในระยะยาวด้วย
อืม อืมครับผม
แต่เห็นสินค้านะคะวางอยู่เรียงรายข้างหน้าเต็มไปหมดเลย
น่าใช้ไหมครับ
น่าใช้มากแค่แพ็กเกจนะคะอยากจะทราบหน่อยแล้วล่ะค่ะว่าทุกวันนี้นะคะไฮสกินมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรบ้าง
เออ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีครอบคลุมถึง30กว่าชนิดนะครับแต่ละชนิดเนี่ยก็ตอบโจทย์ของผู้บริโภคแตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ผมนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดการหลุดร่วงเส้นผม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ที่หน้าขาวทำแบบเขาทำยังไงนะให้หน้าเราขาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ขาวแบบสุขภาพดีเขาจะขาวไงขาวอมชมพูนะครับปกติขาวเกาหลีขาวญี่ปุ่นเป็นขาวก็เทรนด์มานะครับในโลกนี้นะไม่ใช่แบบขาวแบบซีดเหมือนผีดิบอย่างเงี้ยนะก็ดูไม่ดีแต่
อื ม ค่ะ อ๋อค่ะ
ขาวเราเนี่ยเราเติมความสดใส เส้นเลือดฝาดให้มีน้ำมีนวลนะครับ
อ๋อคือให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งมีสุขภาพดี
เปล่งปลั่งนะครับ แบบผิวเขาเรียกมีออร่าไปไหนที่บอกว่าเอ้ยอยากจะสวยแบบซุปตา
ค่ะ ค่ะ
ขาวแบบมีออร่านี่เราจะเติมออร่าลงไปให้ผิวขณะเดียวกันมีตัวลดริ้วรอยที่ดีที่สุดนะครับทำไมลดริ้วรอยดีที่สุด
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้นะครับใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของโลกเลยนะ
ค่ะ อ๋อ
ที่เปลี่ยนแปลงผิวของคุณเนี่ยริ้วรอยที่มันจะ เป็นเยอะๆหรือเป็นน้อยๆนะครับค่อยๆจางหายภายใน
ค่ะ
4 สัปดาห์ครับ
อ๋อ
พอเราใช้ 4 สัปดาห์เอ๊ะจากหน้าเราที่เราแบบ เป็น พูดสนุกสนุกคือเป็นคุณยายวรนาถตอนที่ยังไม่แปลงร่างเป็นตอนแปลงร่างเป็นสาวนะครับผิวก็จะตึงขึ้นมาเลยนะครับแต่ใช้แล้วเห็นผลจริง
อ๋อค่ะ คือเต่งตึงค่ะ
เพราะเราจะมีเขาเรียกว่าเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะในการจับว่าตัวนี้ลดริ้วรอยได้จริงนะ
ค่ะ
40% 42% ริ้วรอยเราหายขึ้นจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผลทางห้องแลบหรือว่าผลที่เราใช้เพราะก่อนจะออกผลิตภัณฑ์เราจะมีการทดสอบกับคนนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มากกว่านะครับ200 คนนะครับก่อนที่จะมาบรรจุในผลิตภัณฑ์
อ๋อ อ๋อก่อนที่จะมานำวางจำหน่ายให้กับผู้บริโภคได้ใช้กันนะคะแสดงว่ามีการนำเอาวัตถุดิบที่เรียกได้ว่ามาตรฐานระดับโลกมาบรรจุอยู่ในผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นแบรนด์ของเราเอง
แน่นอนครับ หลายๆตัวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าระดับองค์การนาซาการันตีเลยว่าเป็นนาโนเทคโนโลยีที่ดีที่สุด
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะครับ ใช้แล้วสามารถ penetrate หรือมาซึมเข้าไปในร่างผิวเรานะในระดับชั้นนาโนจริงๆบริษัทเราที่เราเลือกใช้เนี่ยครับในประกวดกันเป็นหมื่นๆบริษัทได้รางวัลนาโนเทคโนโลยีจากองค์การนาซาแค่50บริษัท
ค่ะ ค่ะ โอ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นน้วัตกรรมที่เยี่ยมมากแล้วก็แต่ละตัวนะครับอย่างสเต็มเซลล์ที่เราใส่ก็จะเป็นสเต็มเซลล์ที่ไม่เอาแล้วอย่างสมัยก่อนเขาบอกว่าสเต็มเซลล์ทั่วไปต้องมาจาก
ค่ะ
Apple นะครับแต่ของเราบอกโอ้ย
ค่ะ
2-3 ปีที่แล้วนะ Apple เราไม่พูดกันละ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เราพูดถึงสเต็มเซลล์จากอาร์แกนสเต็มเซลล์จาก grape ซึ่งดังที่สุดณโลกปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
เมื่อต้นปีเองอาร์แกนเพิ่งออกนะครับอาร์แกนเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งคล้ายๆต้นโพนะครับแต่ปลูกได้ในโมร็อกโกเท่านั้นนะครับแล้วตัวนี้เพิ่งมีงานวิจัยเพิ่งมีการออกขายผลิตภัณฑ์เมื่อต้นปีเรานำเข้ามาแล้วใส่ในผลิตภัณฑ์ของเราถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อันดับหนึ่งของโลกในการที่เราจะนำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมาใช้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจริงๆที่บางทีเนี่ยบางแบรนด์อาจจะยังไม่มีเลยด้วยซ้ำ
ผมว่าในเมืองไทยยังไม่มีนะ
อ๋อคือของเราเป็นที่แรก
เราเป็นที่แรกๆเลยนะที่สามารถนำเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาใช้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างทุกวันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ของ ไฮสกิน เนี่ยมีการจัดจำหน่ายที่ไหนบ้างคะ
ของเราเนี่ยครับมีช่องทางการจัดจำหน่ายแรกๆนะครับเราจะมี ผ่าน call center นะครับ
ค่ะ
call center เราก็จำเบอร์ง่ายๆเลยนะครับก็
ค่ะ
744-1000 744-1000 นะครับแรกๆเราก็ผ่าน
อ๋อ
call center คนก็สั่งซื้อกันถล่มทลายเลย
ค่ะ
แล้วหลังๆเราก็เพิ่มการช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นออกในรูปของ
ค่ะ
kiosk นะครับตามห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็ผ่านพวกเว็บไซต์นะครับเราจะมีเว็บไซต์ที่สามารถจะติดต่อสื่อสารกับเราได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
hiskinthai.com นะครับ
อ๋อ hiskinthai.com สามารถเข้าไปสื่อสารแล้วก็ดูเรื่องราวของผลิตภัณฑ์จาก ไฮสกิน ได้
และตอนนี้กำลังจะแบบเป็นที่น่าตื่นเต้นคืออยากจะเปิดแฟรนไชส์นะครับอยากจะให้คนมาร่วมธุรกิจเป็นหนึ่งเป็นครอบครัวเดียวกับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ไฮสกินนะครับวันนี้ที่มาโปรโมทก็คืออยากจะพูดถึงเรื่องแฟรนไชส์นะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราถือว่าผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จแล้วจากเขาเรียก
อืม
word of mouth คือปากต่อปาก
ค่ะ
พอคนใช้เนี่ยปากต่อปากปากต่อปากตอนนี้เราก็เป็นที่เรียกชื่อเสียงระดับหนึ่งที่คนเนี่ยใช้พอใครได้ใช้จะบอกว่า เธอได้ใช้หรือยัง
อ๋อ
ทำไมเธอนี่เอาจังเลย
ค่ะ
ถ้าเธอยังไม่ใช้ไฮสลิมเนี่ยเธอเชยแล้วนะเราอยากจะบอกอย่างนี้ที่เราก็อยากจะเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายเพื่อสะดวกให้กับผู้บริโภคบอกอ้าวแล้วซื้อที่ไหนใกล้ที่สุดอยากจะให้มีตามจังหวัดต่างๆเวลาเขาไปซื้อซื้อง่าย
อ๋อ ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อแสดงว่าใครที่อยากจะร่วมธุรกิจหรือเป็นครอบครัวเดียวกับไฮสกินเนี่ยก็มีช่องทางคือแฟรนไชส์ที่กำลังจะขยับขยายตอนนี้
ครับผม
ค่ะและสำหรับใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายล่ะคะได้หรือเปล่า
ครับผม ได้เลยนะครับจริงๆแล้วนะระดับราคาสินค้าเรามีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขึ้นอยู่กับสินค้าแต่ละชนิดนะครับเพราะว่าตัวไหนเป็นชุดพื้นฐานก็อาจจะ
อืม
basic หน่อยก็จะไม่แพงหน่อยแต่ตัวไหนที่เทคโนโลยีสูงใครที่แบบอยากแบบเขาดีสวยขั้นเทพ
อืม ค่ะ
หล่อขั้นเทพนะครับอยากแบบเอ๊ะทำไมซุปตาถึงดูดีขนาดนี้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ผมเชื่อมั่นว่าถ้าใครได้ใช้จะรู้สึกว่าแอบหลงรักเขาครั้งแรกหลงรักก่อนครั้งหลังๆนี่โอ้โหเป็นเหมือนแบบ
ค่ะ อ๋อ
addict เลยคือแบบว่าเสพติดเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เป็นอันตรายนะอย่างยาเสพติดนี่ใช้แล้วอันตรายไหมอันนี้
ค่ะ ค่ะ อันคนละเรื่องกันอืม
แต่อันนี้ตัวนี้เสพติดโดยความว่ายิ่งใช้รู้สึกว่า
ยิ่งรู้สึกดี
วันไหนไม่ได้ใช้รู้สึกตัวเองแก่อย่างนั้นเลยนะ
ค่ะ อ๋อคือยิ่งใช้ยิ่งเห็นผลดียิ่งเห็นผลดีก็เริ่มรักแล้วก็รู้สึกดีค่ะ
แล้วไม่อันตรายด้วยนะสำคัญเราพูด ตรงไปตรงมาชัดเจนว่าสินค้าเราปลอดภัย 100% นะครับเพราะเทคโนโลยีที่เราใช้เราเลือก
ค่ะ
ที่เคาน์เตอร์แบรนด์ดังๆหรือสิ่งที่เขาเรียกว่าระดับโลกใช้กันเราเอามาใช้
อืม ค่ะ
ระดับราคาเราแบบโอ้โหถ้าเทียบกันแล้วนี่ต่างกันไม่รู้5เท่า10 เท่า
อืม ค่ะ
แต่ผลเท่ากัน
คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนไทยสามารถที่จะใช้ได้แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่ามาตรฐานดีเยี่ยมด้วย
เราใช้คำว่าระดับโลก
อ๋อเป็นระดับโลกเลย
ทีเดียวครับ
นะคะแล้วทุกวันนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่โดดเด่นแล้วก็เป็นที่ตอบรับของผู้ใช้ แบบว่า
จริงๆเนี่ยสินค้าเราแบบ30กว่าตัวจริงๆขายดีทุกตัวนะเอาแต่เอาเราเลือกพูดสักตัว2ตัวนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวแรกนะครับไฮสกินนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นตัวที่มาคู่กับของเรานะครับแล้วก็ที่ออกใหม่นะครับไฮสกินในเซตนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้เซรั่มตัวนี้ดีมากนะครับเป็นตัวที่
อ๋อ
ไว้ในเติมในครีมทั่วไปสมมุติว่าเราใช้ครีมทั่วไปอยู่แล้วรู้สึกว่าใช้แล้วชีวิตนี้ก็ไม่เห็นผล
ค่ะ ใช้มานานเป็นปีก็ยังไม่เห็นผล
ผมก็แกล้งแซวว่าใช้ชาตินี้เห็นผลชาติหน้าอะไรอย่างนี้นะแต่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเอาไปเติมในครีมที่คุณบอกว่าโอ้จะทิ้งแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เสียดายไม่ต้องเสียดายเลยครับหยดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ลงไปนะครับเขาเรียกว่า
อ๋อ ค่ะ
The Queen Intensive Serum ตัวนี้นะครับหยดตัวไหนครีมที่แบบว่า ยี่ห้อทั่วไปกลายเป็นครีมวิเศษขึ้นมาเลย
ค่ะ อ๋อมันไปช่วยในเรื่องอะไรคะ
ตัวนี้นะครับมีสารสกัดนะครับล็อก3มิตินะครับแล้วก็ล็อก3ชั้นนะครับก็มีส่วนผสมพาพิรักทิวดีนะครับซึ่งไปประสานงานกับผิวนะครับทำให้ผิวนะครับเปล่งปลั่งนะครับล็อกชั้นที่ 2มีส่วนผสมของเห็ดชิตาเกะที่ทำให้ผิวเราเขาเรียกว่าเต่งตึงนี่แบบมีสปริงอ่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เหมือนลูกชิ้นเหมือนเป็นก้นเด็กอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนผิวเด็ก อ๋อค่ะ
ล็อกชั้นที่3นะครับมันเป็นล็อกจากโปรตีนข้าวโอ๊ตทำให้
ค่ะ
ล็อกตัวนี้นะครับเป็นล็อก3มิติด้วย
ค่ะ
ทำงานยังไงเขาล็อกปกติทั่วไปหน้าเราจะถูกยกขึ้นในชั้นหน้าชั้นเดียวแต่ตัวนี้ล็อกแบบ3ชั้นก็คือล็อกด้านตรงและล็อกด้านข้างเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะมองมุมไหนคนที่เหี่ยวย้อยหย่อนยานนะครับก็
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เต่งตึงขึ้นมาได้นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเขาเรียก
ตึงขึ้นมา อ๋อ
three dimension three metric dimension ก็คือล็อก
อ๋อ
3ฝั่งเลย
คือเหมือนกับคนที่เขานิยมไปฉีดโบท็อกซ์กันในทุกวันนี้
นะครับใช้ทาเอาแล้วตอนนี้
อ๋อใช้อันนี้แทนได้เลยที่สำคัญคือใช้เติมลงไปในครีมที่เราใช้อยู่แล้วด้วย
ใช่ ถ้าจะใช้เพียวๆก็ไม่ว่ากันแต่ตัวนี้ผมจะแนะนำว่าสำหรับใครมีครีมอยู่แล้วรู้สึกเสียดายเอ๊ะจะเปลี่ยนครีมจะลองใช้ดูเอาไปหยดในครีมที่คุณมีอยู่จะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะครีมนั้นน่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ มันเปลี่ยนไป
มันเลิศหรูดูดีขึ้นมาเลยเหมือนแบบว่าคุณใช้แบรนด์ชั้นนำของโลกอย่างเงี้ยครับ
อ้อ ค่ะ อ๋ออืมแสดงว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมตั้งแต่ดูแลผิวแต่ได้ทราบมาว่ามีดูแลผมด้วย
มีเรือผมนะครับลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะครับแล้วที่เราบอกว่าเป็น
ค่ะ
top of the top นะครับเป็นตัวลดน้ำหนักแล้วก็ตัวขาวนะครับของเรานี่ถือว่าเขาเรียกว่าตอนนี้มาแรงนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หลายๆคนที่เป็นลูกค้าแล้วก็เป็นเพื่อนด้วยกันนะครับก็เป็นอยู่ในวงการบันเทิงเขาบอกว่าตัวนี้นะใครได้ลองทานดูแล้วนะอยากคนที่มีหุ่นเท่าฮิปโปกลายเป็นโตโต้ครับเพื่อนก็ตัวใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
บางทีเข้าประตู2ประตูไม่ไหวนะครับตัวนี้เปิดประตูเดียวออกได้นะครับตัวนี้เห็นผลจริงๆนะครับในกล่องแรกก็เห็นผลแล้วแล้วตัวขาวเหมือนกันนะครับตัวนี้บอกว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ด้วยเทคโนโลยีการสกัดนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนำมาซึ่งสารสกัดที่เขาเรียกทรงประสิทธิภาพพอใครใช้รู้สึกว่าเอ๊ะใครไปที่ไหนโดนเรียกอย่างสมมติมีหญิงด้วยกัน10หญิงบางคนเรียกหญิงดำหญิงดำใครคนโดนเรียกแบบนี้นะครับสามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวเองกลายเป็นหญิงหงอ่ะผมก็เลยบอกว่ากลายเป็นคนขาวขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ อ๋อ คือสวยแล้วก็ใสขึ้นมาได้
ผิวจะมีออร่าขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืมเรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่ใช้ดีนะคะแล้วก็มีการบอกต่อจนได้รับความไว้วางใจมาถึงทุกวันนี้
ได้รับรางวัลการันตีด้วยนะครับเพราะว่าของเรานะครับไปส่งการเข้าประกวดการเทส
ค่ะ
ได้รับรางวัลมาตั้งหลายตัวว่า
ค่ะ
1ไม่มีสารต้องห้ามไม่มีสารปลอมปนใช้แล้วเนี่ยเห็นผลจริงแล้วก็ไม่มีสารอันตรายแล้วก็ไปทำให้เกิดการแพ้ใดๆ
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วแผนการตลาดที่จะขยับขยายในอนาคตมีทิศทางไหนบ้างคะ
ตอนนี้เราเน้นการที่ขายในประเทศแล้วก็เริ่มส่งออกตอนนี้เรามีส่งไปออกไปประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงเลยนะครับเปิดประตูเขาว่า
อ๋อ ค่ะ
ACE พอ ACE เริ่มเปิดปั๊บเราขายแล้ว
อืม อ๋อ
อีก2 ปีปี54 58ใช่ไหมครับที่จะเปิดประตูเราเริ่มออกไปสู่เคาะประตูนอกบ้านแล้วบอกว่าสินค้าเราดีอย่างนี้เนี่ยคุณได้ใช้หรือยังนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าเป็นคนที่เชยใน
ค่ะ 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 อืม
สังคมเพราะรับรองว่าในอาเซียนของเราเนี่ยทุกประเทศต้องได้ใช้ผลิตภัณฑ์เราเป็นประเทศของคนไทยเองนะดีอย่างนี้นะผมเชื่อมั่นว่าถ้าคนไทยได้ใช้จะรู้สึกว่า
ค่ะ
อยากจะไปเบืองคนมีเพื่อนต่างประเทศคุณจะได้หยิบยื่นสิ่งที่ดีให้กับเขาด้วย
ค่ะ อืมไปส่งต่อสร้างชื่อเสียงให้กับสินค้าไทยด้วยค่ะ
เยี่ยมจริงๆนะ ให้ไทยรักกัน
ค่ะ
ร่วมมือกันช่วยส่งเสริมโปรโมทสินค้าไทยก็บอกว่าต่างประเทศจะเข้ามาเหรอแทนที่เขาจะมาขายของเราเรามีอะไรขายในกระเป๋าเรานี่เขาจะแบบโอ้โหปลื้มนะทำไมคนไทยถึงมีความคิดว่าร่วมมือร่วมใจรักกันไว้เถิดนะ
ค่ะ อืม เราก็ไปขายเขาอืม ค่ะ อืมแล้วก็ทราบมาว่าที่สำคัญเลยนะคะไฮสกินจะไปจัดบูธที่งานมหกรรมชี้ช่องรวย
โอ้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะถ้าใครได้ไปชมงานนะครับหนึ่งเราจะมีดาราที่ใช้ผลิตภัณฑ์นะที่มีปัญหาหน้าตาแบบว่าโอ้โหสิวขึ้นมาก่อนจะเป็นดาราหรือว่าช่วงที่เป็นดาราแพ้แป้งแพ้เครื่องสำอางวันนั้นเขาจะไปเผยว่าที่เขาหายเพราะอะไรแล้วทำไมเขาใช้แล้วเขามีการเปลี่ยนแปลงจะมีดาราสลับสับเปลี่ยน
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ในบูธของเรานะรู้สึกทุกวันเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อเป็นกิจกรรมดีๆที่ผู้ที่ไปร่วมงานนะคะจะได้พบอย่างแน่นอน
มีของแจกด้วย
อ๋อนี่อันนี้พิเศษ
แจกทองด้วยร่วมรายการนี้แจกทองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าดีที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดีอย่างไรนะวันนั้นถ้าใครเป็นผู้โชคดีนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะได้รับรางวัลไปด้วยนะฮะ
อ๋อเรียกได้ว่าพิเศษจริงๆนะคะสำหรับงานมหกรรมชี้ช่องรวยค่ะจัดที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปินะคะวันที่ 28 มิถุนายนถึง 1 กรกฎาคมนี้ค่ะไปร่วมกันได้ค่ะรับรองว่าจะพบกับบูธของไฮสกินแล้วก็กิจกรรมดีๆที่ไฮสกินนำมาจัดแสดงอย่างแน่นอนค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณดรเจษฎามากๆเลยค่ะที่มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะมาตรฐานสากลในแบรนด์คนไทยให้เราได้ใช้กันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ